การที่เรามีสติระลึกอยู่ในกายจะเห็นกายนี้ไม่ใช่ของวิเศษอะไรหรอก มีแต่ภาระมีแต่ทุกข์ ภาระนั่นก็คือทุกข์นั่นแหละ ภาระเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้ามีเป็นภาระ บุคคลแบกภาระไว้ก็ไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงพระอริยเจ้าคือพระอรหันต์ วางภาระลงแล้วคือไม่ยึดถือในขันธ์ห้านะ แล้วก็วางภาระลงไปแล้วแล้วไม่หยิบฉวยมันขึ้นมาอีก ท่านถึงจะพ้นจากทุกข์นะตรงนี้ที่สอนว่า ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ ไม่ยึดมั่นถือมั่นได้เพราะเห็นทุกข์นะ เห็นไตรลักษณ์เห็น อย่างร่างกายเรานะเรารู้สึกไปเรื่อยอย่าใจลอยอย่าฟุ้งซ่านอย่าเพลิดเพลินอย่าหลงโลกนะ มีสติรู้สึกอยู่ในกายเนืองๆแล้วจะรู้มันทุกข์อ่ะ ทำไมต้องดิ้นรนทำมาหากินนะหาข้าวมาให้มัน ร่างกายนะ เลี้ยงดูอย่างดีเลยประคบประหงมอย่างดีนะ สุดท้ายก็ทรยศเรานะ ร่างกายเป็นเพื่อนคู่ชีวิตเราอยู่ด้วยกันได้แต่เกิดนะ เราดูแลอย่างดีที่สุดนะ สุดท้ายทรยศนะ ป่วยตาย ทิ้งเราไป เนี่ยเรามีสติ เรียนรู้ความจริงในร่างกายนะดูให้เห็นไตรลักษณ์ของกาย เรียกว่าดูเรื่องทุกข์เนี่ยเห็นชัดง่าย เห็นได้ง่าย พอเราเห็นความจริงว่าร่างกายไม่มีอย่างอื่นนะร่างกายมีแต่ทุกข์ จิตมันก็วาง เรื่องอะไรมันจะไปหยิบก้อนทุกข์เอาไว้ แต่เดิมเราเคยรักเคยหวงแหนร่างกายนี้มาก แต่พอเราภาวนามีสติรู้สึกกายเรื่อยๆกายนี้มีแต่ภาระกายนี้มีแต่ทุกข์ นะมีแต่ของบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้มีแต่ของที่ชำรุดทรุดโทรมไปเรื่อยๆ จิตมันก็เบื่อหน่าย คลายความยึดถือ มันก็วาง มันวางนะมันวางได้จริงๆอ่ะ